สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนเยาวราชเยื้องๆวัดไตรมิตรครับ เป็นวันเริ่มแรกของเทศกาลกินเจครับที่เยาวราช วันนี้วันเสาร์วันที่ 14 ตุลาคม เป็นวันเริ่มแรกของเทศกาลกินเจนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็เริ่มล้างท้องกันต้อนรับเทศกาลกินเจครับผมมาถึงที่นี่ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นเศษๆบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันนะครับ
ไปด้านโน้นนะครับ ก็รู้สึกว่าจะไม่มีร้านค้านะครับร้านค้าจะมี ตรงหน้าที่ผมกำลังจะเดินไปนะครับ ตรงนั้นไม่มีร้านค้า ครับก็จะเห็นแบบ มีแต่รถมีแต่ผู้คนแต่ต้องเดินไปทางนี้ครับ เดินสวนไปทางนี้
ครับทุกๆคนเดินไปด้วยกันนะครับไปดูว่าร้านค้าขายอาหารเจริมถนนเยาวราชนั้นมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ปีที่แล้วผมมาบรรยากาศไม่ใช่อย่างนี้ครับมาดวงไม่ดีฝนตกแม่ค้ากระจัดกระเจิงนักท่องเที่ยววิ่งหนีหลบฝนกันเป็นแถวปีนี้อากาศดีฟ้าใสครับเดินแบบได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ส่วนร้านค้านั้นนะครับก็จะมีทั้งสองฝั่งแต่ส่วนมากก็จะมีฝั่งที่ผมเดินอยู่เนี่ยคนจะเยอะนะครับแล้วร้านค้าก็จะเยอะมีขายของกินเพียบเลยทีเดียวไม่รู้ว่ากี่ร้านนับไม่ถ้วน เท่าที่สังเกตนะครับก็จะเห็นคนต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะนะครับเป็นที่นิยมมากที่เยาวราชหรือเรียกกันว่าไชน่าทาวน์ ผมจะพาทุกๆคนนะครับเดินไปจนสุดร้านค้าที่ขายอาหารเจนะครับโดยเฉพาะอาหารเจ ส่วนที่ไม่ใช่อาหารเจผมจะไม่เข้าไปนะครับ ถ้าพูดถึงเทศกาลกินเจนะครับในประเทศไทยนี้ก็มีกันอยู่ทั่วๆไปแต่ถือว่าคนนิยมไปเที่ยวนักท่องเที่ยวไปเยอะมากที่สุดก็คือจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นชื่อเสียงที่โด่งดังมากนะครับนักท่องเที่ยวนิยมไปแต่สำหรับกรุงเทพนี้นะครับก็มีที่นี่นะครับเยาวราชนะครับที่นิยมที่สุด ร้านค้าสองฝากฝั่งถนนรู้สึกว่าจะเป็นร้อยๆล้านนะครับ เดินดูเลือกซื้อเลือกหาตามใจชอบได้เลยครับว่าชอบแบบไหนจะเป็นอาหารหวานคาวมีทั้งนั้นครับ สำหรับผมนั้นนะครับก็จะเลือกที่ร้านขายอะไรแปลกๆที่ยังไม่เคยกินเห็นร้านนี้เขาทำกันเป็นทีมงานครับเขาใช้ถั่วลิสงไปเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาทุบผมเลยซื้อมา50 บาทนิดเดียวครับก็อร่อยดีแล้วอยากลองครับเห็นเขาทำกันเป็นทีมงานเลยทีเดียวนะครับอยู่ด้านหลังแม่ค้า ดูแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบครับโดยเฉพาะฝรั่งคนจีนเขาชอบ ลองชิมอะไรที่มันแปลกๆ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านั้นก็จะเป็นคนพื้นที่ดั้งเดิมครับแล้วก็มีคนจีนที่มาแทรกผสมบ้างก็มีเพราะว่าที่เยาวราชนะครับคนจีนมาอาศัยอยู่เยอะปัจจุบันนี้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่ก็ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่มาอาศัยทำมาค้าขายอยู่ที่แถวเยาวราช นะครับเข้ามาดูร้านนี้นะครับเขาใช้เห็ดนะครับ เห็ดหอมมาชุบแป้งทอด นี่ครับร้านนี้ ใช้เห็ดหลายอย่างหลายชนิดนะครับที่มาชุบแป้งทอด เป็นการทอดมัน เข้ามาดูร้านนี้ครับเขาใช้พริกทำพริกหนุ่มพริกจริงๆครับไม่ใช่พริกเทียมก็พริกทั่วไปนะครับ เล่นในชนิดว่าทำไม่ทันเลยทีเดียวแม่ค้า
มะลิเกี๊ยวโอ้ผู้คนอะไรเยอะทั้งขนาดนี้ ที่ผม มาช่วง ตอนประมาณสัก5 โมงเย็นครับ ก็ยังไม่เยอะโอ้ตอนนี้คนเริ่มมาทยอยกันมาเยอะเลยทีเดียว
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเที่ยวเยาวราชนะครับ มาดูบรรยากาศที่เยาวราชเทศกาลกินเจด้วยกัน สำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงจะ ฝากไว้สำหรับทุกๆคนเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ โกแวะกินเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ